รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดย K-Expert มีคนช่วยคิดชีวิตก็ดี จากธนาคารกสิกรไทย
เม่าปีกเหล็กรายงานตัวแล้วนะคะรายการที่จะช่วยให้คุณเป็นนักลงทุนรายย่อยที่อยู่รอดปลอดภัยแล้วก็ทำกำไรได้ในตลาดหุ้น
เฮ้ย อะไรเนี่ยเปิดรายการเหนื่อยขนาดนี้ได้ไงอ่ะรายการจะเข้ารายการแล้วคึกคักหน่อยเป็นไรเนี่ย็
เซ งเซ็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 งหุ้นก็ตกโอ้โหบาทก็อ่อนไปเมืองนอกก็ต้องใช้เงินเยอะแล้วไหนจะทองอีก
เป็นอะไรกันอ่ะฮะ บาทอ่อนหุ้นตก โอ้
ทองก็ดอยไว้แล้วนี่ลงไปอีกโอ้ตายแล้ว
บ่นจังเลยเหมือนไม่มีอะไรดีเลยนะตอนเนี้ย
ไม่มีสภาพอะไรที่เป็นการลงทุนดีเลยพี่ใหญ่
แต่จะบอกว่าในช่วงตลาดไม่ดีอะไรอะไรก็ดูไม่ดีเนี่ยนะเม่าปีกเหล็กเราก็มีการเสาะหากูรูท่านผู้รู้ต่างๆที่เอ๊ะตลาดไม่ดีอย่างเงี้ยมันน่าจะมีอะไรดีๆอยู่บ้าง
นี่นะคะดังนั้นนะคะหลังจากที่เราสอบหาแล้วนะคะได้มาหนึ่งท่านเลยหนึ่งเดียวคนนี้ของเมืองไทยนะคะที่จะบอกว่าคุณอย่าไปคิดแบบคนส่วนใหญ่ที่เครียดที่เหงาที่เศร้าที่กลัวคนส่วนน้อยเท่านั้นที่จะลงทุนแล้วชนะเลิศ
อืม อือหือ อืม ใช่ในธุรกิจย่อมมีโอกาสนะครับกับเจ้าของทฤษฎีนี้ทฤษฎีผลประโยชน์ครับผมเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก
คุณพิชัย จาวลานะคะสุดยอดนักลงทุนของเมืองไทยหุ้นทองคำอสังหาต้องคนนี้เท่านั้นนะคะไปพบกับเขากันเลยค่ะไปเลย
อ่า ครับ ตามมาเลยครับ
มาค่ะ
ผมพิชัย จาวลานะครับกรรมการบริหารกลุ่มบริษัทจาวลาเชียงใหม่กรุ๊ปที่ลงทุนใน อสังหาริมทรัพย์และเป็นนักลงทุนในตลาดหุ้น ตั้งแต่ 2532 ผมจะยึดหลักการที่เรียบง่ายจะใช้หลักการที่เรียบง่าย และสอดคล้องกับหลักการของธรรมชาติเป็นหลัก
เปิดแผลเม่าตอนนี้นะคะเราจะไปพบกับสุดยอดนักลงทุนคนหนึ่งของเมืองไทยนะคะเจ้าของทฤษฎีผลประโยชน์นะคะท่านนี้เรียกว่าเจ้าพ่อไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ทองคำหรือว่าหุ้นนะคะมาในเวลาที่จังหวะเหมาะมาก
ครับ ครับผม ใช่ครับตอนนี้แฟนคลับหลายๆคนกำลังรอท่านนี้อยู่เลย
เราต้องการคนช่วยเหลือ ใช่นะคะแล้วก็มาตามเสียงเรียกร้องนะคะต้องกรี๊ดแล้วก็ปรบมือต้อนรับเลยนะคะคุณพิชัย จาวลาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพิชัยครับผม วันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับให้เกียรติรายการเม่าปีกเหล็กมาบุกถึงที่โรงแรมที่นี่เลยครับโรงแรม B2
ขอบคุณเช่นกันครับ
ครับผม
ใช่ค่ะ เราต้องการระดับเทพมาช่วยนักลงทุนนะคะ บรรดาเม่าแฟนคลับรายการเราตอนนี้เรียกว่า โอ้โห บาดเจ็บอย่างสาหัสพี่ใหญ่กับความผันผวนของตลาดนะคะ
ใช่ครับผม
ทองก็ดอย
อืม
หุ้นก็เจ๊ง
ครับน้ำมันลง
นี่แหละน้ำมันก็ลงอีกนะคะ
ครับตอนนี้ลงทุนกันไม่ค่อยถูกว่าจะทำยังไงดี
นี่แหละเรามีกูรูมาแล้วนะคะ
ครับ
แต่ว่าคืออยากจะให้เห็นประสบการณ์
ครับ
กูรูเนี่ยก็เคยผิดเคยพลาดมาเหมือนกัน ต้องถามคุณพิชัยเคยพลาดหรือเปล่า สักครั้งเนี่ยในการลงทุนชีวิตเนี้ย
โอ้บ่อยครับเรื่องอะไรฮะอสังหาหรือว่าเรื่องหุ้น
ทุกเรื่องเลยได้หมด
เรื่องอสังหาจะพลาดน้อยกว่านะครับเพราะมัน
ค่ะ
ครับ
ค่อนข้างนิ่งแล้วเราก็มีทุนนะครับ
ครับผม อืม
ค่ะ
อย่างมากก็เป็นเรื่องของกำไรน้อยบ้างอะไรบ้างมันไม่ค่อยมีแต่ว่าเรื่องหุ้นเนี่ยตอนที่ผมเริ่มเข้าตลาดใหม่ๆก็จะเหมือนทุกคนที่
ค่ะ
ครับผม
คิดด้วยวิธีคิดที่ธรรมดาเกินไปหน่อย
ฮะ
อาจจะใช้เทคนิคบ้างหรือคิดตามเหตุตามผลใกล้ชิดข้อมูลข่าวสารสถานการณ์
ครับ
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นวิธีคิดทั่วไปแต่วิธีคิดเนี่ยมักจะส่งผลด้วยความพ่ายแพ้เข้าตลาดตอนแรกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
2532 แล้วก็มาเริ่มเปลี่ยนวิธีคิดประมาณใกล้ๆ 2540 ก็ 6-7
อืม
อืมก็หลายปีเหมือนกัน
ปีนั้นก็
ค่ะ
ครับ
เปลี่ยนวิธีคิดก่อนต้มยำกุ้ง
คือ นิดหนึ่งประมาณปีหนึ่ง
นิดหนึ่งพอดี ค่ะ
ครับผม
เริ่มเห็นอะไรบางอย่าง
ค่ะ
ที่จะเป็นวิธีคิดที่เราทำให้เราเนี่ยไม่แพ้ตลาดได้
ครับผมครับแปลว่าช่วงที่คิดเหมือนคนอื่นคิดเหมือนตลาดเนี่ยการลงทุนตอนนั้นไม่ยังไม่ประสบความสำเร็จเลยใช่ไหมฮะ
อืม
ผมก็เล่นหุ้นแบบลงทุน
ครับ
คือ โทรศัพท์เข้าไปที่โบรกเกอร์
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เห็นราคาไม่แพง
ฮะ
ก็ซื้อ
ครับผม
อ๋อ
แล้วพอเรารู้สึกว่าราคามันแพง
ค่ะ
ก็ขาย
เราก็ขาย อันนี้ตามคนปกติ
ได้ผล
อืมอ่าใช่ฮะ
ทั่วไป
ได้ผล
ครับ
ค่ะก็ขายแล้วก็ซื้อ
คือเวลาเราอยู่ห่างใช่คือตอนนั้นเราอยู่ห่างจากตลาดมากนะเราก็
ค่ะ
ครับ
เรียนหนังสือบ้างช่วยที่บ้านบ้างกลับได้ผลคือเอาเซนส์วัดเอาเซนส์ของคนทำงานคนทำธุรกิจวัดว่าช่วงนี้
ครับ
ค่ะ
มันไม่ดีนะมันถูกก็ซื้อแต่หลังจากเราเริ่มได้กำไรแบบนี้ 2-3 ครั้งเราก็เริ่มคิดว่าเราจะต้องทำได้ดีขึ้น
ครับ ครับผม
ตอนนั้นเทคนิคเริ่มเข้ามาเริ่มเป็นดิจิทัลทุก
ค่ะ
ฮะ
อย่างเราก็เข้าไปใกล้ชิดตลาด
ครับ
หลังจากนั้นเริ่มขาดทุนติดติดกันตลอด
อ๋อ
อืมเอ้ากลายเป็นว่าไอการที่เราพออยู่ห่างเนี่ยทำกำไรได้แต่พอไปใส่ใจมันไปเฝ้าติดตามมัน
ค่ะ
ครับ
กลายเป็นขาดทุนไป
นั่นแหละ
ครับ
ประเด็นมันอยู่ตรงนั้นคือ
ค่ะ
เราเข้าไป เริ่มไปเรียนรู้หุ้นในแบบที่มันเป็น
ครับ
คือเริ่มไปเล่นกับนิสัยมันในแบบที่มันเป็นแต่เวลาเราอยู่ห่างเราไม่รู้
ค่ะ
ครับ
เรารู้แค่ภาพรวม
ค่ะ
อืม
แต่เวลาเราเข้าใกล้แล้วเราจะเห็นว่านิสัยหุ้นมันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เราก็พยายามจะชนะ
อ๋อ
แล้วสุดท้ายเราก็ถูกครอบงำด้วยตลาด
อืม
อืม
ครับ
และเราก็จะแพ้
ค่ะ
อืม
ผมก็มาอ่านหนังสือวอร์เรน บัฟเฟตทีหลังวอร์เรนบัฟเฟตอ่ะเขาก็เป็นลักษณะนี้เขา
ครับ ฮะ
ค่ะ
ตอนที่เขาจะเริ่มรู้สึกว่า เขาจะต้องการหลีกหนีจากอิทธิพลของ Wall Street เขาใช้คำนี้นะ
อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วเขาก็ เลิกใกล้ชิดตลาด
อืม
แล้วกลับไปอยู่ที่บ้านเกิดเขาที่โอมาฮา
อืม
โอ้ค่ะ
ครับ
แล้วก็ค่อยๆฝึกฝนวิธีคิดตัวเองอยู่ห่างๆแล้วเขาก็กลับมาอย่างผู้ชนะ
ค่ะ
ก็คือเขารู้ว่าการอยู่ใกล้เนี่ยมันไม่ได้คือตลาดหุ้นเนี่ยมันเหมือนมายากลนะ
อืม
อืม
คุณอยู่ใกล้อ่ะคุณจะยิ่งเห็นความชัดเจนความจริงอ่ะไม่ได้
ค่ะ
ยิ่งน้อยคุณยิ่งอยู่ไกลคุณยิ่งเห็นชัดคือคุณต้องมองภาพกว้างให้มากที่สุด
อืม ครับ
ลด detail ให้มากที่สุดแล้วคุณถึงจะประสบความสำเร็จได้
ครับ ครับผม
VI ก็เป็นหลักการนี้เหมือนกัน
ครับผม
อืม
อืมช่วงนั้นเสียหายไปเยอะไหมฮะ
ค่ะ
ตอนนั้นเราเล่นหุ้นไม่เยอะหรอก
ครับผม
ก็หลักไม่เท่าไหร่
อืมฮะ
แล้วคือเริ่มมาคิดได้ยังไงว่าทำไมต้องจัดทฤษฎีนี้ต้องคิดแบบนี้ทั้งที่คนทั่วไปเขาก็ไม่คิดกัน
ตอนนั้นผมอยู่ในห้องค้า หลักทรัพย์
ครับ
ประมาณช่วงก่อนวิกฤตที่บอก
ค่ะ
ฮะ
นิดนึงนะแล้วผมก็สังเกตมานานแล้วว่าพวกเราที่เล่นหุ้นกันอ่ะผมเข้าออกหลายปีแล้วไงฮะ
ค่ะ
ครับ
ส่วนมากในภาพรวมขาดทุน
อืม
เวลาได้ก็ได้ช่วงกลางๆ
ครับ
ช่วงต่ำสุดไม่เคยได้ซื้อสูงสุดไม่เคยได้ขาย
ครับ ฮะ
แล้วก็พอดูเหมือนกำไร
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเวลาวัดกัน3 ปี 4 ปีแล้วมาวัดผลกันทีนึงอ่ะ
ค่ะ
ฮะ
ขาดทุน เริ่มรู้สึกว่า มันน่าจะถูกต้องละที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าถ้าพวกเราอะนะชั่วโมงนั้นอะคนเล่นหุ้นอะเป็นคนที่รักสบายซะส่วนใหญ่หรือไม่ก็
ครับ
ค่ะ
เป็นคนที่ไม่ใช่คนรุ่นใหม่แบบทุกวันนี้นะเป็นพ่อค้าแม่ค้าเป็นครูบาอาจารย์เป็นหมอเป็น
อืม ค่ะ อืม คือมีเงินมาพอสมควรละ
และเป็นคนที่มีอายุแล้วหรือไม่ก็
ค่ะ
อืม
เกษียณแล้วแล้วไม่รู้จะทำอะไร
ค่ะ
นั่นคือยุคสมัยก่อนตอนก่อนปี40
ก่อนปี 40 ผมก็เริ่มรู้สึกว่าที่มันเป็นแบบนี้นะ
ครับ
มันถูกต้องแล้วที่เราอะจะต้องขาดทุนเพราะถ้าพวกเราไม่ทำงานทำการกันนะมาเล่นหุ้นมาตอนพักกลางวันมี
อืม ค่ะ
ครับ
เบรกก็เลี้ยงอาหารด้วย
ค่ะ
ฮะ
มันง่ายเหลือเกินที่จะเข้ามาแล้วสนุกสนาน enjoy กินข้าวฟรีกลับไปแล้วได้เงินแล้วร่ำรวยในระยะยาวอย่างยั่งยืนด้วยนะ
ค่ะ เออ
อืม
ถ้ามันเป็นนะผมกลับจะรู้สึกแปลกมากกว่าตอนนั้นผมเริ่มคิดออกว่า
ค่ะ เออ
อืม
มันต้องไม่เป็นนะถูกแล้วเพราะฉะนั้น
ครับ
อืม
พวกเราต้องขาดทุนถูกแล้ว
ค่ะ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นผมก็ตั้งโจทย์ใหม่ว่าทำไงเราถึงจะไม่เป็นพวกเรา
ค่ะ
อืม
ทำไงเราถึงจะไม่เป็นคนส่วนใหญ่ทีนี้จุดยากเนี่ยมันก็มีอยู่นะคือการที่เราจะเป็นคนส่วนน้อยเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆนะ
ค่ะ ค่ะ
มันมีอยู่เหตุการณ์สักช่วงตอนหุ้นอยู่สัก 1,300 1,400 1,500 ผมจำแม่นยำไม่ได้
ครับ
ไม่มีใครลังเล
ครับ
คือลงก็ไม่กลัวลงก็ซื้อ
ครับ
ค่ะ
ขึ้นก็ถืออาจจะขายบ้าง ผมก็ลองเช็คไปห้องค้าไหนก็เหมือนกันหมดเหมือนกันหมดเลย ผมก็เริ่มว่าเอาละถ้าเราจะเปลี่ยนวิธีคิดเราต้องลองตรงนี้แหละ
ครับ
เออ
คราวนี้ เราไม่ซื้อ แต่ว่าถ้าเราไม่ซื้อตรงนั้นนะ เราจะผิดตามเหตุผลและข้อเท็จจริงตอนนั้นทั้งหมดเราต้องการเป็นคนส่วนน้อยแค่นั้น
ค่ะ
ครับ
แต่เราก็รู้นะที่ทุกคนที่กำลังซื้อเขาคิดถูกนะ
อ้าวมีเหตุผล
ฮะ
ด้วยตัวเลย
รองรับทุกอย่างเลย
มีเหตุผลรองรับทั้งหมดเรารู้นะ
ค่ะ
ครับ
แต่เราจะลองดูว่ามันจะจริงไหมแล้วผมก็รู้สึกว่า
ค่ะ
มันต้องลงคอยดูแล้วกันเดี๋ยว
ครับ
ค่ะ
หุ้นต้องลงแล้วลงเนี่ยเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้จะเกิดขึ้นเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
สุดท้ายก็เป็นอย่างนั้น
ปรากฏว่า
อืม
จริงๆเราก็เลยเริ่มยึดหลักการของการเป็นส่วนน้อยมาตั้งแต่วันนั้น
อืม ค่ะ
อืม
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าหลังจากนั้นเนี่ย ผมจะจับจุดได้แม่นยำและจะ
อืม
ครับ
ถูกเหมือนครั้งนั้นอีก
ครับ
ค่ะ
เราเริ่มรู้สึกแล้วว่า เรามาถูกทางแล้วนะ
ค่ะ
ครับ
ครั้งนี้เราถูกแบบเป๊ะเลย ครั้งหน้าเอาอีก
ค่ะ
ฮะ
ปรากฏว่าผิด
ผิด <laughs> อ้าว
อ่าก็ยังมีพลาดบ้างฮะ
มีผิดก็มีผิด
เราก็มาล่างสำรวจว่าเราผิดเพราะอะไรอ๋อเราผิดเพราะเราตีความผิดไม่ใช่วิธีคิดผิดนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
วิธีคิดถูกละคือเราต้องเป็นคนส่วนน้อยนั่นแหละ
เออ
แต่เราไปตีความผิดว่าตอนเนี้ยเราเป็นคนส่วนน้อยแน่เลย
ค่ะ
ครับ
แต่จริงๆไม่ใช่
อืม
อืมฮะ
หลังจากนั้นก็ผิดอีกนะผิดอีกครั้งสองครั้ง
ครับ
ค่ะ
และก็เริ่มกลับมาถูกอีก จนถูกกับผิดเริ่มสูสีกันผมคิดอย่างนี้นะว่าการถูกต้องในภาพใหญ่นะที่ทำให้คุณกำไรเต็มๆครั้งเดียวนะการได้ซื้อหุ้นในจุดต่ำสุดที่เต็มพอร์ต
ครับ
แล้วไปขายในจุดสูงสุดที่เต็มพอร์ตถ้ามันเกิดกับใครครั้งเดียวนะ
อืม ค่ะ
คุณจำไว้เลยว่ามันมีอะไรอยู่ในสมองคุณณช่วงเวลานั้นและอย่าเลิก
คือมันอาจจะแทบพลิกชีวิตคุณได้เลย
ใช่ผมก็เลยไม่เลิก
ค่ะ
ฮะ
ผมผิดผิดถูกถูกมาหลายปีมาก
ครับ
จนสุดท้ายเนี่ยก็อาจจะทุกวันนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าคลาดเคลื่อน
ค่ะ
ใช้คำว่าคลาดเคลื่อนเป็นประจำคลาดเคลื่อนมันต้องมี
ครับ ครับ
อืม
อยู่แล้ววอร์เรน บัฟเฟตต์ก็คลาดเคลื่อนคนที่รวยที่สุดในโลกก็คลาดเคลื่อน
ครับ ครับ
เออ
วอร์เรน บัฟเฟตต์ยังบอกว่าถ้าคุณซื้อหุ้นแล้วทนเห็นหุ้นตกต่ำไป 50% ไม่ได้นะ
อืม
ค่ะ
อย่าเล่นหุ้นดีกว่า
อืม
แต่ว่าเรายังไม่คลาดเคลื่อนขนาดนั้นอย่างมากก็10
ครับผม
20นี่ก็25นี่ยังไม่เคยถึงเลยเราก็ถือว่าเรื่องคลาดเคลื่อนน่ะเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ ครับ
เรื่องหลักคือวิธีคิด
ค่ะอืม
อืม
ไม่มีมนุษย์คนไหนในโลกที่ทำทุกอย่างได้ถูก 100% โดยไม่มีค่าคลาดเคลื่อน
ค่ะ ค่ะอย่างเดียวเลยคือวิธีคิดนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นบาดแผลหรือว่าความผิดพลาดที่ทรงคุณค่ามาก
ครับผม ใช่ครับ ใช่เพราะว่านำมาซึ่งวิธีการคิดแล้วก็ทฤษฎีผลประโยชน์ที่เป็นที่โด่งดังในประเทศไทย
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นสิ่งที่นักลงทุนนะคะต้องฟังแล้วก็จำไว้เลยนะคะไม่มีใครเกิดมาแล้วถูก
ครับ ฮะ
100% ยอมรับความผิดพลาดได้ขนาดไหนความคลาดเคลื่อนได้ขนาดไหนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาดูกันนะคะทีนี้ได้ประโยชน์แล้วนะคะจะนำทฤษฎีนี้มาปรับใช้กับสถานการณ์และพอร์ตการลงทุนช่วงนี้ยังไงเม่าปีกเหล็กค่ะ
ครับ สักครู่ครับผม จากจุดคิดนะครับว่าทำยังไงเราถึงจะไม่ได้เป็นคนส่วนใหญ่ที่ขาดทุนในตลาดหุ้นนะครับจนนำมาสู่ทฤษฎีผลประโยชน์ซึ่งเป็นที่โด่งดังของนักลงทุนทั้งประเทศนะครับเราจะมาตามต่อกันว่าทฤษฎีผลประโยชน์ของคุณพิชัยเป็นยังไงนะครับทำไมถึงทำให้พอร์ตการลงทุนโตได้แล้วการมองตลาดในปัจจุบันนี้เป็นยังไงครับผมคุณพิชัยครับจากการที่เรามองว่าเราจะต้องไม่เป็นพวกเราที่เพราะว่าพวกเราขาดทุนหุ้นกันเยอะ จากจุดตรงนั้นเนี่ยนำมาพัฒนาเป็นทฤษฎีผลประโยชน์ที่คนรู้จักกันเนี่ยอยากให้คุณพิชัยอธิบายถึงทฤษฎีผลประโยชน์ตรงนี้นิดนึงครับผม
ทฤษฎีผลประโยชน์ก็คือการที่เราจะเป็นคนส่วนน้อยนั่นแหละนะ
ค่ะ
ครับ
จริงๆก็คือวิธีคิดที่จะแนะนำให้คุณคิดผิด ตัดสินใจผิด
อืม
แต่ได้ตังค์
ค่ะคือมันจะต่างจากเราอินดี้ยังไงก็คือว่าคนส่วนใหญ่ทำอย่างนี้กันฉันไม่ทำแค่นั้นเอง
พวก จะ มีคำหนึ่งที่คนชอบเรียกกันพวกกบฏ
ใช่ กบฏหรือ
พวกกบฏ
ครับ
ว่าคือพวก
ความคิดเลยเออ
ครับ
ชาวสวนหรืออะไรทำนอง
ครับ
ชาวสวน
นี้คือแต่ว่าคือทฤษฎีหลักมันก็บางคนก็บอกก็เขาคิดมาแล้ว
นี่แหละ
ใช่
มันจะ VI หรือว่าคือจะเป็นเทคนิคเขาคิดมาแล้วเราจะคิด
ฮะ
ใช่
สวนชาวบ้านทำไม
ใช่คือ VI ก็เรื่องหนึ่งนะ
ค่ะ
ครับ
VI นี่ถูกต้องอยู่แล้วเป็น
อ่า
ฮะ
วิธีการชนะหุ้นด้วยอีกหลักการหนึ่งนั่นถูกต้องอยู่แล้วแต่ว่าวิธีคิดระบบผลประโยชน์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นมาอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะที่ผมเกริ่นนะว่าที่คุณบอกว่าเหมือนกบฏอ่ะคือจริงๆมันเป็นอย่างนั้นเลยนะว่า
ฮะ ครับ
เราจะต้องคิดผิด เราจะต้องตัดสินใจผิดแต่เราจะได้ตังค์นะเพราะ
อืม
อืม
ว่า คุณลองคิดดูดีๆนะว่าวันนี้เรากำลังต้องการจะเป็นคนส่วนน้อย
ค่ะ
ครับ
นะ ทีนี้เมื่อไหร่ที่เกิดปรากฏการณ์ขึ้นที่ว่าคนส่วนใหญ่ตัดสินใจเหมือนกันหมดทั้งตลาดในเวลาเดียวกันเลยนะ
ค่ะ
ครับ
เขาย่อมถูกตามเหตุผลและข้อเท็จจริงทั้งหมดความยากมันอยู่ตรงนี้แหละว่า
อ่า
เวลาเราจะเป็นคนส่วนน้อยจริงๆอะนะเราจะต้องเป็นผู้ผิดนะ เรา
อืม
อืม
ต้องเป็นผู้ผิดตามเหตุผลและข้อเท็จจริงทั้งหมด
ค่ะ
ครับ
ซึ่งทำให้เมื่อไหร่ที่มันเกิดขึ้นน่ะ
อืม
เราทำใจไม่ได้หรือเราก็เอียงไปยึดติดกับเหตุผลแทนแต่ว่าวันนี้นะถ้าผมจะบอกว่าเราต้องซื้อหุ้นเต็มพอร์ตเลยเต็มพอร์ตไม่ต้องอั้นเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็ถือแล้วกำไรแน่นอน 1,550 เนี่ยไม่นาน
อืม
ไม่เกิน6 เดือนก็เห็นละ
อืม
ค่ะ
เป็นไปได้
ครับ
คุณพิชัยมองว่าตอนนี้ซื้อได้เลยเต็มพอร์ต
1,700 1,800อาจจะนานหน่อย ถามว่าถ้าคุณถามกลับว่าเพราะอะไรมีเหตุผลอะไรสนับสนุน
ครับ
มันจะไม่มีเลยนะ
เศรษฐกิจจีนก็ไม่ดี
เออ
ครับ
อเมริกาก็ไม่ดีใช่ครับ
อเมริกาก็จะขึ้นดอกเบี้ยเศรษฐกิจไทยก็ไม่ดีมีประเด็นการเมือง
เฟดก็จ้องจะขึ้นดอกเบี้ยด้วย
ครับและ
ครับการเมืองเรื่องระเบิดอะไรทุกอย่างเลย
real sector ก็ไม่ดีเศรษฐกิจ
ค่ะ
ใช่ครับ
มันขาลง export อะไรต่างๆอสังหา
ไม่มีเหตุผลรองรับให้เราซื้อเลย
มันไม่มีอะไรว่าควรจะเป็นสัญญาณซื้อเลย
อันนี้เห็นด้วยใช่ไหมคะ
เห็น
และ
เห็นด้วย
ด้วยครับ
factor วันนี้หนักขึ้นอีกก็คือเหมือนกับว่าเราขาดสัญญาณบวกไปทั่วโลกเลยนะ
ค่ะ
ใช่ฮะ
ค่ะ
ถามว่าเวลาปัจจัยมันเป็นอย่างนี้ เราจะเป็นคนส่วนน้อยไหวไหม
อืมยาก
ยาก
มันยากนะ
มากนะครับ
ยากมาก
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้มันยากนี่แหละคือมันยากเมื่อก่อนนะ
ครับ
ค่ะ
ฮะ
แต่ถ้าวันนี้คุณรู้แล้วว่าคุณจะเป็นคนส่วนน้อยคุณต้องผิดตามเหตุผลและข้อเท็จจริงทั้งหมดเพื่อ
ค่ะ
อืม
จะแลกกับการเป็นคนส่วนน้อยอะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าคุณเข้าใจหลักคิดแล้วนะคุณจะยอมแลก
อืม
อืม
เพราะว่าเหตุผลน่ะหรือข้อเท็จจริงอะ
ค่ะ
มันดิ้นได้
ครับ
อืม
มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้
ค่ะ
เวลาทุกอย่างดีเดี๋ยวเหตุผลดีเอง
ค่ะ
เวลาราคาขึ้นนะราคาจะขึ้นจากจุดที่ไม่มีเหตุผลว่าควร
อืม
ค่ะ
ขึ้น
ครับ
ทำให้เราไม่ได้ซื้อหุ้นในจุดต่ำสุดสักทีนี่เป็นสิ่งที่ผมบอกว่าเราไม่ต้องให้ราคากับเหตุผลข้อเท็จจริงมากนะก็ได้ถึงแม้ผมใช้คำว่าข้อเท็จจริงคำนี้มันเป็นข้อเท็จจริง
ครับ
ค่ะ
นะ
ครับ
มันรุนแรงนะมันหมายความว่าเราจะต้องไม่เชื่อความจริง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมซึ่งมันก็เปลี่ยนได้เหมือนกันมันก็ดิ้นได้
ค่ะ
ฮะ
เวลาราคาขึ้นไปจากระบบผลประโยชน์ที่คนส่วนน้อยจะกำไรจากเราเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ทุกอย่างก็เปลี่ยนตามเราเคยเห็นใช่ไหมตอนหุ้นอยู่ถูกๆ ไม่ซื้อใช่ไหม
อืม
ไม่กล้าซื้อ
พอเริ่มขึ้นเฮ้ยเดี๋ยวมันก็ลง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะพอขึ้นไปมากๆเอ้ยมีข่าวดีอะไรเริ่มเช็คละมีข่าวดีอะไรมีข่าวดีอะไร
ครับ
พอขึ้นไปใกล้ๆจะพีค
ครับ
เหตุผลเริ่มชัด
ซื้อเลยดีกว่า
ข่าวดีออก
ว่า
อ๋อมีแต่ข่าวด
แล้ว <laughs> ฮะ
ใช่ไหีม มันจะเป็นอย่างนั้นหลักการเป็นอย่างนั้นเราอะไม่ต้องยึดติดกับเหตุผลข้อเท็จจริงมากนักก็ได้มัน
ค่ะ ค่ะ
อืม
ดิ้นได้และราคามันกำหนดสถานการณ์ได้
ค่ะ
ราคามันเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงได้มันเปลี่ยนตัวเลขทางเศรษฐกิจเปลี่ยนความคิดคน
อืม
แต่สิ่งที่ดิ้นไม่ได้คือคนส่วนน้อย
ค่ะ
ที่จะเอากำไรจากเราแน่ๆคนส่วนใหญ่ขายคนส่วนน้อยซื้อแล้ว
ค่ะ
eventually คือท้ายที่สุดอาจจะยืดเยื้อคาดเคลื่อน
อืม ค่ะ
มันจะต้องขึ้น
อืม
เพราะคนส่วนน้อยเขาจะ
ค่ะ
ขาดทุนให้เรามันไม่ได้ไง
อืม
ครับ
มันขัดแย้งกับหลักการของโลกทุนนิยมด้วยนะ
ค่ะแล้วคือคนส่วนน้อยก็จะมีตลอดด้วยนะเดี๋ยวเราจะเห็นว่าคนส่วนน้อยที่ได้กำไรจากเหตุการณ์ต่างๆมันจะมีอยู่ทุกสถานการณ์เหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ ฮะ อย่างนี้มันแปลว่าคุณ
มี
ค่ะ
พิชัยมองว่าจุดที่เราควรจะต้องตัดสินใจเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเหตุผล
ค่ะ
เรื่องราคาเรื่องปัจจัยทุกอย่างแต่จุดที่เราตัดสินใจก็คือจุดที่ว่าเราต้องตัดสินใจให้เข้าไปเป็นคนส่วนน้อยให้ได้
ถูกต้องเพราะมันถูกต้องตามหลักการ
ครับ
ค่ะ
ของธรรมชาติ
ครับ
อืม
ของผลประโยชน์ของมนุษย์
ครับ
อืม
ของโลกทุนนิยม
ฮะ
มากกว่า
ซึ่งมันก็มีสองปัจจัยที่คุณพิชัยพูดมาก็คือหนึ่งวิธีการคิดว่าต้องคิดเหมือนกันหมด
ค่ะ
แล้วสองก็คือต้องคิดในเวลาเดียวกันด้วยอันนั้นคือนับเป็นคนส่วนใหญ่
ใช่ เหตุผลมัน ใช้ได้
ค่ะ
ครับผม
ในตลาดหุ้นนะมันจะไม่ใช่ว่าปรากฏการณ์แบบนี้มันไม่ได้เกิดตลอดเวลา
ฮะ
ค่ะ
นึกออกไหมมันจะเกิดนานๆทีนะที่ปรากฏการณ์แบบนี้ที่ผมเรียกว่าลูกเข้าเท้าก็ได้
ครับ
ค่ะ
ก็คือว่า
อืม
ทุกคนกลัวหุ้นกันหมดเลยแล้วทุกคนกลัวทองกันหมดเลยเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มันไม่ได้เกิดตลอดทุกเดือนหรือทุกปีบางทีปี2ปีครั้งหนึ่งแต่ช่วงเวลาปกติจะเป็นช่วงเวลาที่เหตุผลมันคละกัน
ครับ
ค่ะ
อืม
มีเหตุผลด้านดีด้วยเหตุผลด้านไม่ดีด้วยช่วงนั้นน่ะระบบผลประโยชน์ก็จะไม่ทำอะไรเรา
ครับ
อืม
ก็จะปล่อยไปคือเราจะฉวยโอกาสในช่วงเวลาที่เหตุผลชัดจริงๆแล้วคนส่วนน้อย
อืม
เป็นจำนวนคนแต่เม็ดเงินเท่ากันนะ
ค่ะ
เม็ดเงินเท่ากับผู้ขายที่เป็นคนส่วนใหญ่นะมันถึงจะแมทช์
อืม
อืม
ได้
ค่ะ
ครับ
ลองนึกดูดีๆว่าเวลาคน
ครับ
90 กว่าเปอร์เซ็นต์ขายที่เวลาอย่างช่วงเวลาแบบเนี้ยที่
อืม ค่ะ
1,300 จุดที่เพิ่งผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ครับ
หรือ 1,300 กว่าตอนนี้ก็ยังไม่แพงเนี่ยคนส่วนใหญ่ขายแต่คนส่วนน้อยที่ซื้อเขาต้องซื้อในเม็ดเงินที่เท่ากับคน
ครับ ครับ
90 กว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ที่ขายออกไป
ที่ขาย
เนอะ
ครับฮะ
ถูกไหมแต่เขาเป็นคนจำนวนน้อยแค่นั้นเองที่มีหลักคิดที่พิเศษเ
ค่ะ
ครับ
ท่านั้นเอง
อืมครับ
ในช่วงกลางๆมันจะมีเหตุผลทั้งสองด้าน
ค่ะ
ฮะ
เหตุผลมันใช้ได้ช่วงนั้นนะมันจะเป็นเหตุเป็นผลราคากับมันจะดูเป็นเหตุเป็นผลกับสถานการณ์ทุกอย่าง
ค่ะ
ครับ
แต่เราก็ไม่รู้จะใช้เหตุผลยังไงเ
ครับ
ค่ะ
พราะมันมีสองด้านคือเรา
ค่ะ
อืม
ก็ต้องวัดต้องเลือกต้องชั่งน้ำหนักใช่ไหมว่าจะเอาเหตุผลด้านไหนคือ
ฮะ ครับ
ค่ะ
มันกลางๆ
อืม อืม
แต่เวลาหัวท้ายนะเหตุผลใช้ไม่ได้
ค่ะ
แต่เรากลับต้องใช้เรากลับต้องกลับด้าน
อืม
อืม
สรุปก็คือในหลักการนี้เนี่ย การอยู่ตรงข้ามกับเหตุผลและข้อเท็จจริงอะในตลาดเก็งกำไรเนี่ย
อืม
ทำให้เราเป็นคนส่วนน้อยเนี่ยจะทำให้เราได้กำไร
ค่ะ อ๋
สิ่งนี้จะเกิดเฉพาะใน
อืม
อ
ตลาดเก็งกำไรที่มีสภาพ
ครับ
ค่ะ
คล่องสูงๆแต่เวลาเราทำธุรกิจเนี่ย
อยู่ตรงข้ามกับเหตุผลและข้อเท็จจริง
ใช่ให้
อืม
อืม
เราฉวยจังหวะนั้น
ค่ะ
ครับ
แต่เวลาในอยู่ในโลกของธุรกิจ
ค่ะ
เหตุผลจะตรงไปตรงมากว่าใช้ได้
ค่ะ
อืมครับ
ใช้ง่ายและใช้ถูกต้องเพราะว่าสภาพคล่องมันไม่มาก
ครับ ฮะ
ค่ะ
จุดต่างคือตรงนี้นะคือสภาพคล่อง
อืมครับผม
คุณลองคิดดูว่าตลาดหุ้นตลาดทองสภาพคล่องมันสูงมาก
เยอะมากครับ
อืม
ถึงขนาดที่ว่าทุกวินาทีคุณซื้อได้คุณขายได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจะเป็นเหตุเป็นผลไม่ได้นะสิ่งที่คุณขายได้ทุกนาทีคนจะ
ครับ
ค่ะ
ขายจากเหตุผลอะไรก็ได้บางคนอาจจะขายเพราะร้อนเงินก็ได้
ครับ
บางคนอาจจะขายเพราะฉันอยากขายก็ได้ถ้าเราพยายามจะอธิบายมันตลอดเวลาว่ามันเป็นเหตุเป็นผลวันนี้หุ้นขึ้นเพราะอะไรอันนี้หุ้นลงเพราะอะไรอันนั้นน่ะแปลก
อืม ค่ะ
อืม
คือเราคิดว่ามัน
แต่ทุกวันนี้เราทำอย่างนี้กันอยู่นะกับคนส่วนใหญ่จริง
จริงจริงด้วย
นึกออกไหม
<laughs> เป็นมุมมองที่แบบเออน่าสนใจมาก
ซื้อทุกวินาทีขายทุกวินาทีทำไมเราถึงหาเหตุผลมารองรับมันได้
ใช่
มันเป็นไม่
ใช่
ทั้งฝั่งคนซื้อคนขาย
ได้
ฮะ
เลย
มันเป็นไม่ได้เพราะมัน
ค่ะ
ครับ
สภาพคล่องสูงแต่ถ้าอยู่ในตลาด
ค่ะ
ของ real sector หรืออสังหาหรืออะไรอย่างเงี้ย
อย่าง อสังหาอย่าง real estate
ธุรกิจต่างๆ
ได้
เนี่ย
นานาได้
อย่างนั้นอ่ะได้
อืม
มันต้องมีเหตุผลว่าคุณจะขายดีเพราะอะไร
ครับทฤษฎีผลประโยชน์ในการทำผลประโยชน์ให้ได้มากที่สุดเนี่ยเราก็ต้องไปที่ประมาณหัวกับท้าย
อืม
ใช่
คือมันไม่จำเป็นที่เราต้องลงทุนทุกวันมาคิดว่าวันนี้มันมีเหตุผลสมควรไหมวันนี้ราคามันสมเหตุสมผลไหม
ค่ะ ไม่ใช่ว่าจะสวนหรือว่าคิดกบฏคิดตรงข้ามทุกๆวันแต่ว่าเอาดูจังหวะดู
ไม่ต้องมองอย่างนั้นเออ ครับ
ปีละครั้งสองครั้งก็พอ
สถานการณ์
อืม
แต่ถามว่า
อ๋อ
ทำไมคนถึงหาเหตุผลมาอธิบายหุ้นได้ทุกวัน
ค่ะ
ครับ
ก็เพราะถ้าเราหามันก็เจอนะ
ค่ะ
คือมันเจออยู่แล้วขอให้หาเถอะ
<laughs>
คือผู้
ครับ
ทุกเวลา
ฉลาดหลังเหตุการณ์มีหมด
เออ
ใช่ไหมครับ
มีหมด
มันมีไม่ว่าหุ้นจะขึ้นวันนี้หุ้นลง20จุดนะรับรองอธิบายได้
ค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นรู้หมดละเกิดอะไร
อืม
แต่ถ้าขึ้น 20จุดก็อธิบายได้
ขึ้น
ครับมีเซียน
ค่ะ
Facebook เกิดขึ้นทุกวัน
ใช่คือระหว่างวันไม่รู้นะแต่เดี๋ยว
ครับ
ครับ
พอคิดได้ละเหตุผลมาละเพียบเลย
อ่า
มันมีอยู่แล้วไงคือทุกเวลามันมีเหตุผลอยู่ชัด
ครับ อย่างช่วงตลาดที่ผันผวนเนี่ย3-4 วันวันนี้รวมถึงอาทิตย์ที่แล้วด้วยเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่ทฤษฎีผลประโยชน์จะต้องเริ่มทำงานหรือยังครับ
ชัดเจนถ้าถามผมนะ
ครับ
ผมเคยคิดว่าไม่น่าจะหลุด 1,400 แต่
ครับ
อืม
มันก็หลุด 1,400 ลงมาถึง 1,300 แต่
ค่ะ
ครับ
ว่าพอลงมาเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ผมเปลี่ยนความคิด
ครับ
มันทำให้ผมแน่ใจยิ่งขึ้นเพราะตอนลงมา 1,300 นี่คนกลัวมากจริงๆ
ครับ
ค่ะ
กลัวมากจริงๆแล้วก็เหตุผลทุกข้อก็ คือเราไม่รู้จะซื้อไปทำไมจริงๆนะคะเหมือนกับว่า
ค่ะ
1,200 ก็มาได้ 1,100 ก็มาได้แล้วทั้งโลกก็ดูไม่ดี
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าคุณซื้อตอน 1,300 กว่าๆคุณได้เป็นคนส่วนน้อยที่แท้จริง
ดังนั้นตามทฤษฎีผลประโยชน์แล้วก็สายตาของเจ้าพ่ออย่างคุณพิชัยเนี่ยตอนนี้ต้องซื้อ
ผมเป็นเจ้าพ่อเลยนะ
ใช่
ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย
เป็นแล้วค่ะตอนนี้
เป็นเจ้าพ่อทฤษฎีผลประโยชน์
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
เจ้าพ่อทฤษฎี
นะฮะ
อ๋อโอเคก็ยังดีครับ
แฟนคลับมากมาย
ค่ะ
นะฮะ
จังหวะซื้อชัดเจน
ค่ะ
อืมครับ
จังหวะซื้อชัดเจน
หุ้นและทอง
หุ้นและทองด้วยครับยูโรด้วย
ครับผม
ยูโรด้วย
ยูโรด้วย
ยูโรก็หาเหตุผลไม่เจอนะถ้าเราคิดดีๆนะ
ยูโรก็ลงมา ครับ
เพราะว่ายุโรปมีปัญหามากแล้วก็ยูโรเนี่ย
ใช่ครับ ยังมีปัญหาเรื่องกริสไม่ชัดเจนเรื่องค่าเงินเรื่องของเสถียรภาพทาง
อืม
ครับ
เศรษฐกิจทุกอย่างไม่มีเหตุผลอะไรว่ามันควรจะดีเลย
ค่ะ
ก็เลยน่าซื้อ
อ๋องั้นต้องไล่แล้วแต่ละอย่างคือถ้าคือหุ้นคุณพิชัยดูว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนทองก็เหมือนกัน
อืม ครับ
หุ้นถ้า 1,550 นี่ไม่นาน3 เดือน
ครับ
6 เดือน 6 เดือนนี้ 1,550 นะคะ
ครับ
แต่ถ้า 1,700 1,800 เนี่ย อาจจะต้องช้าหน่อยหรืออาจจะถึง 2,000 ก็ได้แต่ว่าผมคิดว่าคงไม่เร็วอันนั้นก็คงจะต้องมาเริ่มลุ้นกันน่าจะหลังกลางปีหน้า
ครับ อืม
แล้วถ้าลองดูให้ลึกลงไปถึงหุ้นรายตัวนะผมอะซื้อหุ้นที่ 1,400 กว่าพอสมควรเลยรอบนี้
ครับ
ค่ะ
ครับผม
นะคือผมซื้อแพงไปหน่อย
ค่ะ
ฮะ
แล้วผมก็ซื้อ 1,300 กว่าลงมาทุกราคาจนถึง 1,300 ผมก็ซื้อนะ
ครับ
บางทีเยอะมากเลยหุ้น ที่ 1,460 กับ 1,350 หรือ 1,300 ราคา
ค่ะ
ราคาไม่ต่าง
ไม่เปลี่ยนเลย
ไม่
กัน
ไม่ต่างกันเลยนะ
ต่างกัน
จะมีบางตัวที่ราคา
ไม่ต่างเลย
ใช่
ไม่ขยับแล้ว
แทบไม่ขยับมันลงขึ้นอยู่ไม่กี่ตัวเอง
ครับ
คือ
นะ
ครับ
index ลงขึ้นแต่คือหุ้นในราคาเท่า
ฮะ
เท่าเดิม
เดิม
ครับ
ส่วนมากอะส่วนมากนะนอกจากเราไปซื้อหุ้นที่มันแบบ top pick มากไปหรือ
ครับ
อืม
คนเล่นมากไป
หุ้น
ค่ะ
หุ้นแบบนั้นจะลงเยอะลองยกตัวอย่างแบงก์ใหญ่อยู่
แมสเกินไปอ่า ครับ
ค่ะ
2ตัวที่คนเล่นเยอะมากก็ลงเยอะมาก
อืม
ค่ะ
ใช่ครับ
เห็นไหมผมไปซื้อหุ้นที่
ค่ะ
1,300 ไปด้วยพอสมควรขึ้นมา
ครับ
1,380 กำไรนิดเดียวแทบไม่กำไรคือมันอยู่ที่เดิม
อืม
ครับ
ค่ะ
ผมถึงมองว่าโซนเนี่ย
ซื้อได้
ทยอยซื้อไปเถอะเราไม่รู้ว่า
ครับ
มันจะคลาดเคลื่อนนิดๆหน่อยๆเนี่ยไม่ใช่เรื่องสำคัญละ
อืม
อืม
แต่หลักการใหญ่ขอให้เรามั่นใจคือวันนี้นะอันนี้สำคัญมากนะที่ผมจะพูดตอบจากนี้ไปนะ เวลาเราเข้าใจทฤษฎีวิธีคิดแล้วอะลองไปคิดเองดู
ค่ะ
อืม
ว่าวันเนี้ย 1,300 กว่าเนี่ยคนกลัวจริงไหม
ครับ
ผมบอกใช่
ฮะ
ผมอาจจะผิดก็ได้คุณคิดแล้วคุณอาจจะบอกว่ามันไม่ใช่คนยังไม่กลัว
อืม
คุณก็ยังไม่ต้องซื้อ เพราะฉะนั้นการตีความตรงเนี้ยเอาใจตัวเองเป็นผู้ประเมินดีกว่าถูกไหม
ครับ
แต่ถ้าเราทำแบบนี้แล้วอะสิ่งที่มากที่สุดที่จะเกิดนะผมมองนะคลาดเคลื่อน
อืม
อืม
คือคุณจะไม่ผิดมาก และคุณจะถูกทางเสมอ
ค่ะ
อืมหลักการไม่ผิดแค่ช่วงระยะเวลาห่วงเวลาที่อาจจะคลาดเคลื่อนไปนิดหน่อย
มากน้อยช้าเร็ว เพราะอะไรรู้ไหมเมื่อก่อนเราไม่เคยเห็นเราไม่เคยรู้เราไม่เคยคิดไม่ใช่เพราะมันหายากนะ
ครับ ครับ
เพราะเราไม่เคยหามัน
ค่ะ
อืม
แต่วันนี้เรารู้วิธีที่จะหามันแล้วมันหาไม่ยากเลยนะที่จะเป็นคนส่วนน้อยที่จะซื้อทองตอนเนี้ย
ครับ ครับ ครับ
เวลาคุณเข้าใจวิธีคิดแล้วคุณสามารถเป็นคนส่วนน้อยในภาพใหญ่ในกรอบใหญ่ไม่ใช่รายวันนะไม่ยาก
ครับ
ไม่ยากอย่างที่คิดเพราะฉะนั้นวันนี้คือ เหลือเรื่องการ implement
อืม
แค่นั้นเองให้คุณคุ้นเคยแล้ว
ครับ
ค่ะ
คุณจะรู้ว่าโลกทุนนิยมเป็นอย่างนี้จริงๆมันไม่อนุญาตให้คน ส่วนใหญ่กำไรพร้อมกันหมดทั้งตลาดในเวลาเดียวกันได้เพราะมัน
อืม
อืม
จะขัดแย้งกับหลักการหลักของโลกทุนนิยมว่า เงินจะมีค่าเงินจะต้องหายาก คนส่วนใหญ่จะเป็นผู้รวยในโลกนี้ไม่ได้
อืม ครับ
เมื่อไหร่ที่มันเกิดขึ้นคนส่วนน้อยก็จะรวยกว่าอยู่ดี
อืม
นะครับแล้วเงิน
ครับผม
คนส่วนใหญ่ที่รวยมันเป็นไปไม่ได้ในโลกทุนนิยมนะครับ
ค่ะ
ครับผมสุดยอดนะครับกับทฤษฎีผลประโยชน์ที่คุณพิชัยเล่าให้เราฟังนะครับว่าสามารถ apply ได้กับทุกตลาดที่มันมี ความผันผวนสูงเลย
ใช่ค่ะและเรียกว่าเป็นการถอดรหัสโลกที่เราอยู่นะคะโลกทุนนิยมนะคะที่ไม่อนุญาตให้คนส่วนใหญ่นั้นได้กำไรมากไปกว่าคนส่วนน้อยนะคะคนส่วนน้อยจะร่ำรวยเสมอคุณพร้อมจะเป็นคนส่วนน้อยนั้นหรือยังนะคะอย่าให้เรา
ครับ ใช่ฮะ ใช่ครับ
คือไปกลายเป็นพวกเรานะคะต้องหลุดจากกรอบตรงนั้นให้ได้แต่เมื่อเข้าใจแล้วนะคะวันนี้เรานำทฤษฎีมาให้คุณต้องไป
ครับ
apply นะคุณต้องไปคิดเพื่อที่จะเป็น
ครับ
1% ของตลาดหุ้น 1% ของโลกธุรกิจโลกการลงทุนให้ได้นะคะวันนี้ขอบคุณมากจริงๆนะคะสุดยอดเม่าของเรานะคะคุณพิชัย
ครับ
จาวลาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณพิชัยครับผม
วันนี้เม่าปีกเหล็กหมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะคะจะเป็นใครพลาดไม่ได้วันนี้กีตาร์พี่ใหญ่และคุณพิชัยลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ